สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาสอนแต่งตัววันวาเลนไทน์กันนะ เมื่อกี้อาจจะไม่ได้พูดพอดี เจ็บคอเลย เริ่มพูดตอนนี้เลย มาเริ่มกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง <coughs> วันนี้นะทุกคนเราจะมาสอนแต่งตัววันวาเลนไทน์กัน โอ้ย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนแต่งตัววันวาเลนไทน์กันนะทุกคน ขั้นแรกให้เรากดไปตรงนี้เลย ตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนไปตรงนี้ และจากนั้นและหลังจากนั้นเราก็เลื่อนได้เลย ทุกคนอยากได้ตัวละครนี้หรือตัวไหนก็ได้นะ เราแนะนำว่าใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะมันจะสวยเลิศมาก กดไปเลย ถ้ามันเป็นแบบนี้นะทุกคนให้เรากดออก อุ้ย กดผิด เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บ เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนะทุกคน เออไปกดผิด โอ้ย ชีวิตเปลี่ยนเลย ให้ทุกคนเอาขาออกก็ได้ และหลังจากนั้นให้ทุกคนไปรูปหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลย ให้ทุกคนเลื่อนหน้าตานี้ได้เลยนะคะ และหลังจากมาก็มาเลือกผม อาจจะค้างนิดนึงนะทุกคน ให้ทุกคนเลือกทรงผมแบบนี้ได้เลย และไปที่เสื้อผ้า แล้วก็พิมพ์ได้เลย ให้ทุกคนพิมพ์ว่าวาเลนไทน์ ถ้าเกิดว่าหาแล้วไม่เจอนะทุกคน ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเดียว ต้องใช้ตัวช่วย <coughs> ให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้ได้เลย วาเลนไทน์ แล้วมันก็จะขึ้นหน้ารูปแบบนี้ให้ ให้เราเลื่อนลงมาได้เลย เดี๋ยวเราขอเลือกแป๊บหนึ่ง
คลิปนี้เพิ่มเพื่อน คลิปนี้
ทำไมกดไม่ได้ อาจจะได้แค่อย่างเดียวมั้ง หรือเปล่า ให้ทุกคนเอาเป็นชุดนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแบบๆ
โปรโมททีละคลิปเหรอ
ให้ทุกคนเลือกเป็น อืม ชุด ไหนดี ให้ทุกคนเลือกเป็นชุดนี้เลยค่ะ เออเดี๋ยวแป๊บนะ หายไปไหนแล้ว อันนี้อาจจะยัง เดี๋ยวหาอันอื่น หายไปไหนแล้วนี่ นั่นก็ต้องเอาเป็นชุดนี้แล้วกันค่ะทุกคน ชุดนี้เลย อันนี้อาจจะเลิศเกินไปก็อาจจะเปลี่ยนเอาก็ได้นะ อันนี้อาจจะรอแป๊บนะคะทุกคน เราแนะนำให้เอาชุดนี้เลยดีกว่า เอาชุดนี้เลยนะคะทุกคน แล้วจากนั้นก็มาตรงนี้เลยกระเป๋าช่องให้เราไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ได้เลย เหมือนเดิม วาเลนไทน์ ให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ เสียงเราอาจจะเบานิดนึงนะ ให้ทุกคนเรื่องเป็นเหมือนว่าให้เราหากระโปรง โอ้ยเน็ตค้าง ให้อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่น่าได้ ต้องใช้อันนี้เหรอ แป๊บนะทุกคน
กันฟ้องกับ
มีผักใบเขียวอยู่ชนิดหนึ่งครับที่ได้ชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการเลย มีประโยชน์ต่อร่างกายเยอะมากๆ นั่นก็คือผักกวางตุ้งครับผมเชื่อนะว่ามีหลายคนชอบกินมาก และบางคนก็ไม่ชอบเหมือนกัน ชอบกินในเมนูไหนกันเนี่ยลองคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับอ่าในเรื่องประโยชน์ของเขาแล้วกันเนาะวันนี้ผมหยิบมาให้เจ็ดอย่างครับอย่างแรกเลยดีต่อในเรื่องของกระดูกเพราะว่าเขาเนี่ยมีวิตามินเคแล้วก็มีแคลเซียมด้วย
เราหากระโปรงไม่เจอเดี๋ยวนะมันต้องเป็นอันไหน
ซึ่งดีเลยฮะต่อเรื่อง มีผักใบเขียวอยู่ชนิดหนึ่งครับที่ได้ชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการเลยมี
อันนี้ไม่น่าได้ ว่าอันนี้ เอาเป็นอันนี้นะคะทุกคนเจอแล้ว อันนี้เลย หลังจากนั้นให้ไปที่หมวกก็พิมพ์เหมือนเดิม วาเลนไทน์ อืม ทำไมไม่มี งั้นให้ทุกคนพิมพ์นี่เลยก็ได้ค่ะ พิมพ์เหมือนเดิมเลยนะ โอ้ย อันนี้อาจจะยัง
มีผักใบเขียวอยู่ชนิดหนึ่งครับที่ได้ชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ทางโภชนาการ
ให้ทุกคนเอาอันนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวนะคะ เอาเป็น อืม แบบนี้เลยทุกคน อันนี้ เอาเป็นแบบนี้เลยนะ และต่อมาบล็อกแขน บล็อกแขน เดี๋ยวแป๊บนะ หาก่อนมันอยู่อันไหน น่าจะอันนี้ ให้ทุกคนพิมพ์แบบเดิมเลย ว้าว มีหลายอย่างอยู่นะ อยู่ไหนนะ เอาเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะทุกคน จะมา และ และน่าจะมาก็เป็นอันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม เดี๋ยวลองพิมพ์ก่อน มันจะรอนานแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยไม่ได้ ทำไม เอาใหม่ อ่า มาแล้ว นี่ทุกคนมาแล้ว ให้ทุกคนเลือกเป็นอันนี้นะ จากนั้นสร้อยคอก็พิมพ์เหมือนเดิมได้เลย ให้ทุกคนเลือกเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงแป๊บนะคะทุกคน อันนี้เลยค่ะทุกคน และหลังจากนั้นให้ทุกคนเลือกท่าแบบนี้ได้เลยนะ ตามใจที่ทุกคนชอบเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เนี่ยอาจจะค้างหน่อยนะ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน เอ่อ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะ วันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์น่าจะเป็นเมื่อวัน วันนี้เรามาอัดวันนี้นะ พอดีเมื่อวันไม่ เมื่อวันเราไม่ว่าง ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันวาเลนไทน์เมื่อวันนี้และวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย